ครัวคุณตี
ไปสิไปสิ
โหนกระสวย
ไปสิไปสิ
อะไร
เฮ้ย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 
นี่มาครึ่งตัวแล้วไป
เฮ้ย
ตลาดสดพระราม 5
ไปสิไปสิ
อะไร
ตีท้ายทอย เผือกร้อนตอนสาย
ไปสิไปสิ
เรื่องเล่าเย็นนี้
เช้าสิ
นินมังกร The Reality Season 2
เฮ้ย
มี
ใช่ปะ
ถูกต้อง
เก่งมากค่ะ
รู้มี
มีครับถูกต้องคุณสามารถไล่หนึ่งคนออกไปจาก
เอาใครดีเอาใครดี
เอาใครดี
อีอาร์ต
เอาคนที่เก่งสุดออกไปก่อน
อีอาร์ตมันท่าทางจะคว้า
เอาอาร์ต
คุณอาร์ตพลังธรรมออกจากบ่อมานี่เลย
ยังไม่ได้เลย